เป็นพืชเสริมแต่ว่าสร้างรายได้หลักสุดยอดแห้งพี่น้องครับ
ข่าด่างพันยักษ์
ข่าด่างพันยักษ์
แม่นสร้างรายได้แม่แยกสับหน่อขายร้อยกว่านี่แม่สับ วันเว้นวันเช้าหนึ่งก็ได้สามร้อย
เท่าหนึ่งสามร้อย
เช้าหนึ่ง แม่น
ซับนอแบบนี้นะครับขายนอสดๆนี่นะ
จ้า แม่นแม่นแม่น
เศร้าละสามร้อยซับวันเว้นวัน
วันเว้นวันค่าร้อยกว่า
เครื่องก่อนนี่ก็ได้สามสิบบาทแล้วได้นี่แม่นี่
แม่นจ้ะนี่นี่
วิธีการเก็บเพชรจังไดครับแม่ครับสาธิตให้เบิ่งได้บ่ผมขออนุญาตชิมนอสดได้บ่หน้าตาเนาะครับเนาะของนอสดที่เฮาสิซับไปขายอู้กรอบดีแม่
สิมึงดู
พุ่นนะครับกรอบดี อืม ออกเผ็ดนิดๆนะแม่เนาะโอ้แต่ว่ากินหลายกับบ่เนี่ยอาจสิเผ็ดหลาย <laughs> เสียอย่างเดียว
หยัง
ลืมคูจืดออกมันแหย่ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับช่วงนาแล้งนี่เด้อพี่น้องเด้อครับค่านี่เป็นราคาดีแห้งปัจจุบันนี้อยู่ที่สามลำสิบบาทผู้ใดเคยซื้อกินฝากคอมเมนต์ไว้นะครับพี่น้องครับและจะพามาเบิ่งเด้อครับเด้อในแปลงนี่เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับแต่ว่าปลูกข้าวไว้เป็นพืชเสริมแต่ว่าสร้างรายได้หลักและนี่คือเจ้าของแปลงข้าของเฮาในวันนี้คุณแม่นาโคตมะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
พิกัดแปลงอยู่บ้านห้วยโจด
ตำบลโนนขมิ้น
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับปลูกข้าเป็นพืชเสริม
จ้า
นาแล้งนี่เนาะราคาเป็นยังไงแม่
ราคาดีเพราะว่าหน้าแล้งหน่อมันงามแล้วก็ ฤดูกาลอึดผักเด้หน้าแล้ง
ฤดูการอึดผัก
แม่น
อีหยังก็เป็นราคาบักพริกกับแพง
แม่น แม่น
แม่นแท้ใกล้สงกรานต์นี่บักนาวนี่อู้ยซื้อยามใดก็ได้จม
จ้า
<laughs> มันแพงแห้งเนาะครับขายจังไดแม่นอนี่ขายจังไดครับเอา
อ๋อมันก็ประมาณอ่าถ้าสิบบาทก็สิประมาณห้าหน่อเพราะหน่อมันใหญ่
ครับผมสิบบาทขายส่งนี่ประมาณหานอ
แม่น
นี่ได้ละสิบบาท
แม่นได้ละสิบบาทห้าหน่อ
ครับผมได้ขุดขายเศร้าหนึ่งนี่ได้จักบาทแม่เงินเอา
ถ้าเฮาสิเอาเงินจัก เช้าหนึ่งสามร้อยนี่ก็ร้อยกว่าก็สับวน หมายถึงสับโซนนี่ สับไปนี่ แล้วก็ ให้มันครบจำนวนเฮาก็หยุดมันสิเป็นวนแค่ใส่ค่าแค่หนึ่งร้อยกว่า
หนึ่งร้อยกอ
แม่น
วันนี้วิธีการบำรุงดูแลแม่ครับเฮาอยากให้เขาออกนอดกดกหลายๆเพื่อสิได้ซับขายต่อเนื่องนี่แม่เฮาต้องบำรุงจังไดเนี่ยครับเอ้าที่ผมเห็นแม่เฮ็ดพุ่น
เอ่อย่งย่งย่งดินทั้งข้างขึ้น
เฮ็ดจังไดครับ
แล้วแม่ใส่ขี้งัว
ครับผม
เนี่ยแม่ย่งขึ้นแล้ว
ครับ
แม่เอาขี้งัวมาใส่ เนี่ย
อืม
เคมีนี่แม่ใส่หน่อยที่สุดเลย
ครับผม
เนี่ย
โอ้ ดินทรายเนาะแม่เนาะ
แม่มันเป็นดินทราย
ครับผม
แล้วก็แม่รดน้ำอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
แม่น
แม่ยุ่งดินขึ้นก็คือเอาดินมากบโค่นเขา
แม่นเอาดินมากบโคนแล้วก็เอาตามด้วยขี้งัว
แบบนี้ ตามด้วยขี้งัวห้อย
จ้ะ
เฮาเฮ็ดช่วงใดแน่แม่ที่เฮาจะมายุ่งดินกับใส่ขี้งัว
เอ่อ มกรากุมภามีนาเมษานี่เฮ็ดได้หมดเพราะว่ามันเป็นช่วงออกฤดูกาลออกหน่อ
อ๋อครับช่วงหลังปีใหม่มากมันสิเข้าแล้ง
มันเอาเดะ แม่นเราเฮ็ดได้ทุกเดือน
เฮา มาเริ่มบำรุงเลย
แม่นเริ่มบำรุงเลย
ยุ่งดินเขาเอิ้นคล้ายๆกับพรวนดิน
แม่นพรวนดินจ้ะ
เฮายุ่งดินใส่แล้วก็ใส่ขี้งัว
จ้ะ
หน่อเขาสิออกดีบ่แม่
มันมันคล้ายๆเอ่อภาษาบ้านเราเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังถมหลุมบ่
ถมหลุม
แม่น
กบโค่นจังซี่เนาะครับ
แม่นกบโคนถมหลุม
ครับผมกบโค่นเขาเขาก็สิแตกหน่อมาดีว่าว่าหั่นซะ
จ้ะ แม่นแม่น
นะแม่เนาะบัดนี้เฮามาหดน้ำจักมื้อเทื่อนึงครับเอา
แม่ใช้สายยางอาทิตย์หนึ่งมันสิวนมาหนึ่งครั้งพอดี
ครับแม่จะใส่สายยางหดมันสิวนมาพอดี
จ้า
อาทิตย์หนึง
แม่น
ปาดหดคาปลาเดี๋ยวใส่เวลาเป็นอาทิตย์
<laughs> มันป่าใหญ่
<laughs> กว่าจะทั่วกอแบบใหญ่
ขอใหญ่
ต้นสูงน้ำ
แม่น
นอกะอวบดี
จ้ะ
มีราคา ก่อนนี่ปลูกมาจากปีแล้วแม่
ก่อนนี่ประมาณปีเศษๆแม่คันแม่จำบ่ผิดประมาณ ปีห้าเดือนนี่แหละ
ประมาณปีห้าเดือน
แม่นแม่น
ครับผม บัดนี้แนวบัดที่นี่แนมเข้ามานี่แม่เป็นข้องอุดหลุดพอดีให้คนยางเลย
จ้ะ
แม่ปลูกระยะห่างส่ำใดครับมันคือพอดีดีแท้แม่
เอ่อแม่เบิ่งระยะความเหมาะสม
ครับ
เพราะว่าต้นบักม่วงมันมีก่อนแล้วบัดทีนี้อ่าถ้าปลูกโดยธรรมดาแม่ใช้สองเมตร ระยะห่างสองเมตร
ครับ
คันมีต้นบักม่วงแม่ก็เว้นออกเป็นสี่เมตร
อ๋อถ้าเป็นระยะจะปลูกค่าอย่างเดียวนี่แม่จะใส่ระยะสองคูณสองเมตรพอดี
แม่นสองคูณสองเพราะว่าโครงสร้างเขามันใหญ่
ครับผมบัดนี้แม่จะตกแต่งกอให้มันเป็นระเบียบด้วยการเอาเชือกมาหัดไว้
แม่นเสือกมามัดไว้
ครับเป็นเชือกที่เขาใส่ในการอัดฟาง
จ้า
ครับผมเอามามัดมามัดไว้นะแม่เนาะ
แม่น
โดยปกติแล้วนี่แม่เฮาปลูกคาอยากขายนอนี่เฮาปลูกจักเดือนถึงสิเริ่มซับนอขายสร้างรายได้
ของแม่ สิบเดือน
สิบเดือน
แม่น
ครับ
สิบเดือนอ่ากอมันใหญ่เหมาะสมแล้วที่สิสับหน่อ
โอ้
ถ้าต่ำกว่านั้นแม่ว่ากอมันยังน้อยอยู่แม่เลยบ่สับ
ครับผมสิบเดือนกะว่านอกอเขาใหญ่เพียงพอแล้วเริ่มขายได้เลย
แม่น แม่นแม่น
ครับผมสายพันธุ์อีหยังแน่แม่ค้าในสวนนี่ครับเอา
ค่ะในสวนแม่นี่อ่าก็มีเกษตรแดงใหญ่
ครับ
แล้วก็ข่าแดงน้อย
แดงน้อยก็มีแดงใหญ่ก็มี
แล้วก็ข่าหยวก
ข่าหยวก
ขาว แม่น แล้วก็สายพันธุ์น่ะข่าด่างพันยักษ์
ข่าด่างพันยักษ์
แม่น
ห้อยเป็นยังไงเนาะข่าด่างพันยักษ์
<laughs>
สำหรับอันนี้คืออย่างแม่คือยาวคือยาวแต่ครับ
ด่างยักษ์ อันนี้เกษตรแดงใหญ่
ข่าเกษตรแดงใหญ่
จ้ะ
ปาดสูงถ่วมหัวยืนมือ
แม่น
ตรงนี้กับสายพันธุ์เกษตรแดงใหญ่คือกันบ่แม่
แม่นเกษตรแดงใหญ่
โอ้โห ปาดสุดยอดแห้ง
เกษตรแดงใหญ่นี่
ครับผม นอใหญ่แล้วบ่พ่อนี่เขานี่บอกเขาเอิ้นทั้งใหญ่ทั้งยาว
แม่นทั้งใหญ่ทั้งยาว
สุดยอดแห้งเลยแม่วิธีการที่เราจะมาปลูกข่านี่จำเป็นว่าเราต้องยกคู่ขึ้นมาจังซี่แม่
เอ่อแม่ว่าการยกคูมันสิได้ผลผลิตดีกว่าบ่ยก
ครับ
เพราะว่ามันมีผลดีเวลาหน้าฝน น้ำไหลสะดวก
ครับผม
มันบ่เฮ็ดให้ เอ่อน้ำมาขังอยู่คาเฮา
น้ำจะไหลระบายน้ำได้ดี
แม่นจ้ะ
ถ้าน้ำขังอยู่โค่นคาเฮามันบ่ดีป่ะแม่
มันบ่ดีมันเฮ็ดให้ข่าชะงักการเจริญเติบโต
ครับผม
แต่บ่ตาย
โอ้ เขาเอิ้นว่าหึ่มน้ำ
แม่นหึมน้ำ
ครับเฮามีคลองแบบนี้มันจะเจริญเติบโตได้ต่อเนื่อง
แม่นต่อเนื่อง
ครับผมแม่ปลูกอยู่นี่พื้นที่หลายปานใดครับ
สวนนี่พื้นที่อ่าเกือบสองไร่
เกือบสองไร่
แม่น
เฉลี่ยแล้วประสบการณ์แม่ปลูกมาหนึ่งไร่ใส่คาจากจากหลุมครับเอ้าหนึ่งไร่ปลูกได้หลายปานใด
อ่าหนึ่งไร่ถ้าเราต้องการที่ปริมาณหลายหนึ่งคูณหนึ่งก็ใช้ข่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหลุม
ได้เป็นพันบ่แม่
แม่น
ไร่หนึ่งนี่นะ
หนึ่งไร่น่ะ
ครับ
อ่าถ้าปลูกสองคูณสองห่างสองเมตร แล้วก็ระยะคู่สองเมตรมันสิ อยู่แปดร้อยหลุม
ต่อไร่
แม่น
โอ้แต่ว่าระยะห่างสองเมตรนี่กำลังพอดีนะแม่เนาะ
พอดีพอดีกับกันอ่าย่างใส่ปุ๋ยหรือว่าอ่า ลูกค้าที่สิปลูกสับหน่อนี่ก็พอดีเลยแม่ว่าสองคูณสอง
สองคูณ
มาตรฐาน
ครับผมสองคูณสองนี่พอดี
พอดี
จะเป็นแถวไปย่าอุลูดประมาณนี้เลย
แม่น
เป็นช่องว่างระหว่างให้เฮาย่างเขาออกได้
แม่น
แม่เปลี่ยนพื้นที่หน้ามาปลูกคา
แม่น
ครับเขาจักปีแล้วแม่
หมายถึง
แม่เฮ็ดปลูกคาปรับพื้นที่หน้ามาจักปีแล้วครับ
เอ่อประมาณสองปีหน่อยๆแม่น
ประมาณสองปีน้อยๆ ครับผมเบื้องต้นเฮาอยากปรับที่หน้าก็คือ ไถยกคู่
ไถล้มคู่แท้แล้วก็ยกคู่
ล้มคู่แท้แล้วก็ยกคู่ขึ้นก็จังเฮาสิปลูกมันเนี่ย
แม่น
เพื่อให้ระบายน้ำออกได้ดี
แม่นจ้ะ
ครับถ้าเฮาอยากได้ค่าขอใหญ่ๆแบบนี้นี่ใส่เวลาปลูกจักปีแม่เนี่ย
เอ่อกว่านี้นี่ มันประมาณปีปีห้าเดือนนี่แหละก่อนเนี่ยเนี่ย
ประมาณหนึ่งปีห้าเดือน
แม่น
นับจากมือแรกที่ปลูกใหม่ๆอันนี้คือต้นแม่ขุดออกแล้วปลูกใหม่นะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นี่นี่ครับ ขุดออกแล้วปลูกใหม่ ตอนปลูกนี่หลุมหนึ่งเขาใส่จักต้นครับ
อ่าประมาณสองถึงสามต้นหลุม
หลุมหนึ่ง
แม่ใส่ต้นเดียว
ครับผมสองถึงสามต้นจิประมาณนี้
จ้า
ประมาณนี้นะแม่เนาะ
แม่นจ้า
สองถึงสามต้นนะครับต่อหลุม
สองถึงสามต้น
ระยะห่างถ้าอยากให้ดีก็สองคูณสองเมตร
จ้า
มาในปุ๋ยแม่ให้ปุ๋ยอย่างครับกับต้นข่านี่ครับ
อ่าปลูกครั้งแรกก็สวนนี่แม่ก็อ่าห้องห้องขี้อ่าฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่า ฝุ่นที่อยู่นี่มันก็หลายแล้วนะ
ครับ
แม่ก็เลย อ่าใส่จักถ้วยหนึ่งอ่ะแล้วผสมคลุกเคล้าดีๆแล้วแม่ก็เอาต้นข่าลงประมาณคืบหนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ ตอนแรกคือแม่จะขุดหลุม
แม่นขุดหลุม
แล้วก็เอาฝุ่นมาใส่เป็นฝุ่นอิหยังแม่
อ่าฝุ่นขี้งัว
ขี้งัวประมาณหนึ่งถ้วย
แม่นจ้ะ แม่น
คลุกเคล้าผสมกับดินเอิ้นว่าปรุงดิน
ปรุงดิน
เสร็จแล้วเอาข่ามาปลูกใส่
แม่น
นับไปอีกโดนปานใดเริ่มใส่ปุ๋ยเทื่อแรกครับ
อ่าเทื่อแรกก็เดือนกว่า
เดือนกว่า
นี่นี่ซ้ำนี่คันเราต้องการใส่เราอ้อยจัก บ่ให้เกินสิบเมตรเลยนี่
ครับผมพอคาเริ่มขึ้นมาเป็นต้นจังซี่เริ่มเห็นต้น
แม่น
นับเอาปุ๋ยเคมีบ่ครับ
แม่นเคมี
ไปนิดหน่อย
ปล่อยประมาณบ่ให้เกินสิบเมตรน่ะกาเอา
เม็ดปุ๋ยขอรอน้อยๆนะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
ปาดค่าปลูกเป็นพันก่อสิบ่ได้นับมันพัน <laughs> สิบเมตรพันเทียบ่
กาเอาประมาณ
ประมาณสิบเมตร
แม่นกาเอา
ครับผมห้อยไปเป็นปุ๋ยสูตรได้แม่
อ่าสิบห้าเสมอ
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
แม่น
การลดน้ำวันนี้ของการปลูกข้าแม่จากมือลดเทือหนึ่งครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วมันสิตกอยู่หนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
แม่นเพราะว่าแม่ ยางใส่สายยาง
ครับ
ซ้ายซี่ขวาซี่
โอ้
ไป ซ้ายซี่ขวาซี่ไป
ไส้ซี่ก็คือ ฉีดไปซี่แถว
แม่นทางนั้นซี่ทางนี้ซี่
โอ้ครับผมอาทิตย์หนึ่งก็สิวนกลับมา
แม่น
สวนนี้พอดี
ประมาณอยู่ที่ถัวเฉลี่ยแล้ว หนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะครับการรดน้ำคางามๆแบบนี้เลย
แม่น จ้ะ
สุดยอดครับแม่บ่ได้เฮ็ดระบบน้ำบ่ครับ
ระบบน้ำ กะแม่ปล่อยมาจากถังนั่นแหละมาหด
อ๋อครับครับ
ปล่อยวาล์วลงมาใส่เสียบสายยางแม่ก็หดยางหดไป
ครับแม่ว่าที่นี่การสร้างรายได้ของการปลูกข่าที่แม่ปลูกเป็นพืชเสริมเนี่ยมันสร้างรายได้แนวใดแน่แม่เอ้า
อ่าสร้างรายได้มันมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบที่แรกอ่าแม่แยกสับนอขาย
ครับ
สับนอขายประมาณอ่าร้อยกอ ร้อยกอนี่แม่สับ วันเว้นวัน
ครับ
อ่าเช้าหนึ่งก็ได้สามร้อย
เท่าหนึ่งสามร้อย
เช้าหนึ่ง แม่น
ซับนอแบบนี้นะครับขายนอสดๆนี่นะ
จ้า แม่นแม่นแม่น
เศร้าละสามร้อยซับวันเว้นวัน
วันเว้นวันค่าร้อยกอ
ค่าร้อยกอ
จ้า
ครับ
แล้วก็ที่เหลือ อ่าแม่บ่บ่สับคืออ่า ส่งสายพันธุ์ออนไลน์
ไว้แต่ขายสายพันธุ์
จ้า
โอ้ครับผมขายสองแบบ
ขายสองแบบ
มีรายได้รายวันแล้วก็รายออนไลน์
จ้า
รายพันธุ์
จ้าออนไลน์
มี มีรายได้รายนอครับรายพันธุ์นะครับ
ขายพันธุ์ ขายพันธุ์
ครับผมนี่คือ หน้าตาเนาะครับเนาะ ของนอสดที่เขาสิซับไปขายอู้กรอบดีแม่
สิมึงดู
คุณนะครับกรอบดี อืม
นี่เกษตรแดงใหญ่
เกษตรแดงไง อู้นอกินสดได้ ออกเผ็ดนิดๆนะแม่เนาะโอ้แต่ว่ากินหลายกับบ่เนี่ยอาจสิเผ็ดหลาย <laughs>
แต่ว่าแม่ว่ามันนิ่มดีไหมเวลาเอาไปนึ่งเอาไปยังไหม
โอ้ แม่เนาะแม่เนาะ
แม่นนอมันใหญ่มันกินหลาย
ครับผมแล้วก็นอใหญ่น้ำนี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับได้ปริมาณหลายแม่ปลูกหนึ่งร้อยกอเฉลี่ยแล้วนี่ซับเสาละสามร้อยวันเว้นวัน
แม่น
มันสิวนกันบ่ดี
วนพอดี
ครับผม โอ้ร้อยกอนี่ใส่พื้นที่หลายปานใดในการปลูกครับเอ้า
ร้อยกว่านี่ก็ใส่อยู่ประมาณหนึ่งงานนี่แหละ
หนึ่งงาน
แม่น
พื้นที่หนึ่งงานสามารถสร้างรายได้สามร้อยวันเว้นวันได้
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลยโอ้อยู่ในสวนแม่นี่ปลูกข่าพันธุ์หยังแน่ก็ครับ
อ่าสวนนี่มี เกษตรแดงใหญ่ อ่าสายพันธุ์แรก
ครับ
สายพันธุ์ที่สองก็ด่างยักษ์
ด่างยักษ์ เป็นยังไงครับแม่
ด่างยักษ์นี่ก็
มีตัวอย่างให้เบิ่งบ่ครับ
อ่า นี่นี่นี่อันนี้ปลูกใหม่
ครับผมอันนี้ปลูกไหม
แม่น
เอ้าลังอันนี้เป็นยังคือได้ปลูกไหมแม่
ก็แม่ขุดขายหลังจากน้องน็อตมาถ่ายให้แม่เนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้บ่ได้นอนขายได้ได้ยืนขาย
ได้ยืนขายแล้ว
แม่น
นอนบ่ได้เลยออเดอร์เขาหลาย
แม่นนอนขายว่าทัน
<laughs> โอ้นี่คือคาดัง
คาด่างแม่น
ด่างยักษ์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อจุดเด่นๆของคาด่างยักษ์ที่แตกต่างจากเกษตรแดงใหญ่มันเป็นยังไงเนี่ยครับ
อ่าหนึ่งล่ะอ่าต้นลำต้นใหญ่
ครับ
หน่อใหญ่หน่ออวบ
ครับ
ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆคือน้ำหอม
อืม
มันสามารถเป็นไม้ประดับก็ได้กินก็ได้
ครับกินได้ประดับได้ใบสวยงาม
แม่น
ครับผมมีก่อใหญ่แล้วกันก่อใหญ่ๆให้เบิ่งบ่แม่
มีจ้ะแล้วก็รสชาติหวาน
รสชาติหวาน
นี่นี่นี่คือหน่อใหญ่เต็มที่เนี่ย
ครับอันนี้ของอีหยังนี่แม่นี่
อันนี้
มันแม่นเกษตรแดงบ่ครับเนี่ย
เกษตรแดงใหญ่เครื่องก่อยักษ์เครื่องก่อ
ปลูกผสมกันใส่
แม่นแม่ทดสอบ
อืม
นี่เด้
ผสมขามสายพันธุ์
แม่
กรมวิชาการเกษตรเขาสิเขามาหาได้ไปหาตัวจีบเลย
แม่เฮ็ดแม่เฮ็ดนะอ่าพัฒนาสายพันธุ์แหมแต่ว่ามันเป็นงัวนี่นี่
โอ้ พัฒนาสายพันธุ์
แม่
เอาอันบ่แม่นเอาปลามันไปผสมกับงัวเนื้อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ
นี่เด้แม่ผสมบานสิออกมาแบบใด
้ ครับผมผสมขามสายพันธุ์ได้ครับเด้อพี่น้อง
แม่น ใส่สองใส่สองสายพันธุ์หลุมเดียว
ใส่หลุมเดียว
แม่น
เวลาเกสรเขาออกมาเขาก็สิผสมพันธุ์กันนะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
นี่
กลายเป็นค่าเกษตรแดงใหญ่ใบด่างแล้วบัดนี้
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งอันค่ายักษ์นะแม่อันที่น้อยใหญ่ๆมันนี่ลีนะครับผมจะเห็น
ทดสอบ มา มาพี่พี่พี่อันนี้ขาด่างยักษ์นี่
ครับผม
นี่
อันนี้คือค่าด่างยักษ์
จ้ะ
อาตัวครับว่าค่าเกษตรว่าหันว่ามันสูงแล้วด่างยักษ์ก็สูงมาแพ้กันอีก
อันเนี้ยต้นที่พร้อมที่สิขยายพันธุ์เนี่ย
อันนี้พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว
แม่น
อู้สุดยอดเลยคำว่าด่างยักษ์มันมาจากไสครับ
มาจากใบมันด่าง
ครับ
แล้วก็ความใหญ่ของมันมาบวกกันแม่เลยเอิ้นมันว่าด่างยักษ์
ด่างยักษ์มาจากความใหญ่ใบด่าง
แม่น
ล่ำเขาใหญ่แห้ง
แม่นลำใหญ่
ใหญ่ก็นิ้วโป้มืออีกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ที่สังเกตนอเขาออกดีนะแม่เนาะ
ออกดีออกหลาย
ครับผมนอออกดีออกหลาย
จ้าจ้า
นะครับป้านมาเบิ่งก่อนี่นะครับเด้อโซนนี่นี่พี่น้องครับแม่นนอเบิดเลยเด้อนี่ครับนี่นอไม้เบิดเลยที่เอามือสอดเข้าไปนี่
แม่น
โอ้สุดยอดแห้งสมมุติว่าเฮาขายนอนี่จักนอสิบบาทก็แม่
หาหน่อสิบบาท
ตีไปหานอสิบ
หน่ออวบ
ครับผมเครื่องก่อนี่ก็ได้สามสิบบาทแล้วเด้อนี่แม่นี่
แม่นจ้ะได้สามสิบบาท
ถ้าสมมุติเขาออกมาใหม่ๆหน่อยๆจังสิเฮานับไปอีกจักมือถึงสิเริ่มซับขายได้นี่แม่เอ้า
ประมาณสามมื้อสี่มื้อนี่
สามสี่มื้อ
แม่นบ่เกินอาทิตย์
บ่เกินอาทิตย์เขาสิเขาสิซับขายได้เลย
จ้ะแม่นเขาเก็บ
ตอนแรกที่แม่ปลูกคาจากปรับพื้นที่หน้ามาปลูกคาเกษตรเนี่ยแม่ได้คิดบ่ว่าปลูกแล้วสิเอาไปขายไสครับ
บ่คิด
ครับ
คิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อมันจั่งสิงาม
โอ้
นี่ล่ะแนวคิด
คิดแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้หน่อข่าเฮางาม
แม่น
บำรุงให้เขาได้ผลผลิตดี
แม่น
ครับผม
ถึงเวลางามแล้วเราจั่งสิคิดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะไปขายไส
แม่นจ้ะ
ครับผมบัดนี้ช่วงนั้นถึงเวลาที่หน่อเขางามมาได้เต็มที่แล้วเฮ็ดจั่งใดแม่ค้าจั่งเข้ามาซื้อครับ
แม่ก็ขายทางออนไลน์
ครับ
ขายออนไลน์แล้วก็ Facebook
โพสต์ Facebook
แม่น
ขายทางออนไลน์ทางกลุ่มอหย่างต่างๆนี่แหละ
จ้า
ครับ
ใช้โทรศัพท์นี่ล่ะขาย
ใส่โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์
จ้า
แม่ค้าเขาเห็นเขาก็เข้ามาทักมา
แม่น
มาขอซื้อ
จ้า
เนาะครับแม่โอ้บัดที่นี่เป็นจังไดครับปัจจุบันนี้การปลูกข่าสร้างรายได้น่าพอใจบ่แม่เอ้า
แม่ก็ว่ามันดีดีแบบใดว่าติ
ครับ
ตื่นเช้ามาแต่กี้แม่นอนขายเดี๋ยวนี้แม่นั่งเอาเดะ
นั่งขาย
อือ นั่ง นั่งทั้งนั่งทั้งแล่นแล้วเดี๋ยวนี้
ทั้งนั่งทั้งแล่นเป็นหยังคือได้ทั้งนั่งทั้งแล่น
แม่น มันขาย คาแต่นอนเลยมันขายบ่ทันเลยลูกค้าออเดอร์
ออเดอร์มาหลาย
แม่น
โอ้จนขายบ่ทัน
ขายบ่ทัน
จากตะกี้เป็นเกษตรกรนอนขาย
เดี๋ยวนี้แล่นขาย
ตอนนี้แล่นแล้วแล่นแล้ว
บริษัทแฟลชเพิ่นก็มารับถึงหม้อง
บ่ครับ
แต่กี้แม่ต้องไปส่งอยู่ อ่า สำนักงานเดะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้คนมารับอยู่หม้อง
โอ้สุดยอดเลย
แม่นจ้ะ
สร้างรายได้ช่วงเดือนใดแน่แม่ของปี
เอ่อ ตลอดปีแต่ผ่านแม่เปิดสวนมา
ตลอดปีเลย
แม่น
ตั้งแต่ข่าได้อายุเราเริ่มขายมาได้รายได้เรื่อยๆ
แม่น ถึงสิบ่ได้ทุกมื้อแต่ว่าก็ถัวเฉลี่ยได้ทุกทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
แม่นจ้ะ
ถัวเฉลี่ย
แม่น
ครับผมทั้งหมดที่แม่ปลูกข่าประมาณจากไรครับ
อ่า รวมนั่นรวมนี่แล้วแม่ว่าเกือบเกือบสองไร่
เกือบเกือบสองไร่
แม่น
สร้างรายได้หลายปานใดต่อเดือน
โอ้ เดือนนี้แม่รู้สึกว่ายอดสิหลายเติบอยู่เดะ
ครับผม
ยอดเกือบสามหมื่นกว่าสี่หมื่นเดะ
เดือนนี้นะป่ะครับ
แม่นเดือนนี้
ค่าสองไร่นี่นะ
แม่น
โอ
แล้วเพ้ราะว่าส่วนหลายลูกค้าแถวกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชุมแพ แถวอ้อมแอ้มเนี่ย เพิ่นรู้แล้วว่าหนองบัวมีสวนข่า
ครับ
เพิ่นสิเอารถมาใส่เอา
ว่าครับ
แม่น แล้วก็เป็นที่เหลือแม่ก็ไปส่งแฟลชแถวบางมื้อก็ภูเก็ต บางมื้อก็อุบล ทุกจังหวัดนะเพิ่นสั่งนะ
อืมสุดยอดเลยลูกค้าทั่วประเทศ
แม่น ลูกค้าทั่วประเทศ
ก่อนหน้านี้แม่คิดจังไดคือมาคิดพ้อเริ่มปลูกข่าคือมาตัดสินใจครับเอ้า
ครั้งแรกแรกก็แม่สิรู้จักข่า แม่เห็น อ่า บ่าวนิวเพิ่นไปถ่ายสวนพ่อหลายอยู่อุบล
ครับ อยู่อุบลอำเภอนาเยีย
แม่น
ครับแม่
แม่เลยว่า เอ้า ข่าอิหยังมันคือพิสดารแท้แม่ว่า
ครับ
แม่ก็เลยสั่งเพิ่นมาปลูก
ต้นนี้ยังมันคือใหญ่โตมโหฬารแท้
แม่น
ป้าที่พ่ออีแม่เกิดมาผมก็เคยเห็น
อยากทดสอบเบิ่งแหน่
ครับผม
เจ้าของปลูกมันสิใหญ่บ่หั้นนะแม่ว่า
ครับ
นั่นล่ะ ต้นเรื่องครั้งแรก แม่จั่งเริ่มปลูก
ครับผม เห็นเขาปลูกไงมาลองเบิ่งก็น่าจะของสิปลูกไงคือเขาบ่
แม่นมันสิกลายพันธุ์บ่นะ
ครับผม
คนคันคนขยันปลูกมันต้นใหญ่จั่งซี้คันคนคือเราปลูกนี่มันสิใหญ่คือเพิ่นปลูกบ่น้อนะ
ครับก็ใหญ่คือเก่า
ใหญ่
ผู้ใดปลูกก็ใหญ่
แม่น
เด็กน้อยปลูกก็ใหญ่
ใหญ่คือเก่า
ครับผมผู้ใหญ่ปลูกเป็นจังไดแม่
ผู้ใหญ่ปลูกก็ใหญ่ขอให้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
ครับ
รดน้ำ
อืมสุดยอดเลย ก่อนหน้านี้ก็ไปเห็นไปเห็นใน YouTube
แม่น
ปาดคาอย่างคือก่อใหญ่แท้มันลองสั่งมาปลูกก่อนนะ
จ้ะ
ครับผมตอนนั้นนี่จากเป็นไร่นา มาเฮ็ดจังไดก่อนสิมาปลูกครับ
ตอนแรกมันเป็นโน่นนี่ปลูกเขาคือมันเขินน้ำเนาะ
ครับแม่
แม่ก็จัดการสั่งรถไถมา
ครับผม
ไถซะก่อน
ตำทิมเลย
แม่น
ครับ
<laughs> บ่ถิ่ม <laughs> ทำ ไถเรียบร้อยแล้วก็ ยกคู่
ครับ
แล้วก็แม่แม่ก็เปิดคลิปตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งว่านี่ยกคู่ให้ประมาณนี้เด้อแม่บอกเพิ่น
อ๋อ ครับ
สิเฮ็ดหยังว่าซั่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดนาคาแม่ว่าจั่งซี้
เฮ็ดหน้าคา
<laughs> แม่น
เปลี่ยนจากหน้าเขามาเฮ็ดหน้าคา
สิเฮ็ดนาคาแม่ว่า
ครับผมเปิด YouTube ให้เขาเบิ่งว่านี่ข่อยสิยกคู่แบบนี้เด้ออ่า
แม่นเจ้าเฮ็ดให้ข้อยแบบนี้ได้บ่
ครับผมปรับเปลี่ยนเลยตอนนั้นค่าไถเบิดหลายบ่แม่
ค่าไถแม่หมดพันกว่าบาทนึง
พันกว่าบาท
พันห้า
ครับพอไถเรียบร้อยแล้วยกคือคู่ขึ้นเสร็จเรียบร้อย
แม่นวันมันเลยบัดนี้ขุดปลูกเลยบัดนี้
เอาคามาขุดจอกจอกฝังลงฝังลงเลย
ปลูก แม่น
ตอนนั้นลงทุนหลายปานใดปีแรกครับ
ปีแรกแม่สั่งพันมาเทื่อละสี่พันห้าพันก็เหมือนเงินอยู่สิบ่ สองหมื่นกว่าสามหมื่นอยู่
สองสามหมื่น
แม่นเพราะว่าแม่สั่งหลายเด้
ที่ลงทุนเทื่อแรกเนาะครับ
แม่นจ้ะ
อืม
สายพันธุ์เกษตรแดงไง
โอ้ถือว่าตัดสินใจถือแข้งได้นี่เนาะแม่เนาะ
น่าจะถือได้แม่ว่า
ครับโอ้ยพื้นที่ส่ำนี้คันเฮ็ดนาซัวสิได้เงินหมื่นเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เนาะ แม่น
ลงทุนสองหมื่นเดี๋ยวนี้ได้เดือนละสามหมื่นกว่า
แม่นเดี๋ยวนี้ได้สามหมื่นอยู่
ครับ
สองเดือนแล้วล่ะ ตาพัดน้องน็อตมาทายให้รู้สึกว่าสิมีลูกค้ารู้จักหลาย
โอ้ครับผมพ่อมีคนหูจักเขาก็อยากปลูกน้ำเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ขายต้นพันธุ์คือกัน
ขายต้นพันธุ์คือกัน
โอ้สุดยอดแห้งเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆก็ได้แม่ขายคาพันธุ์อหย่างเนี่ยครับนี่ครับเอา
อ่าสายพันธุ์น่ะเกษตรแดงใหญ่ที่เขาส่งออนไลน์เดี๋ยวนี้แล้ว
เกษตรแดงใหญ่
แล้วก็ขาพันธุ์ยักษ์
ครับขาพันยักษ์
จ้ะ
เนาะครับเนาะพี่พี่น้องเบิ่งนอที่รวบมานี่แม่นนอเขาเบิดเลยเด้อครับเด้อออกนอดีแห้งเนาะแม่
จ้ะ กล้อง ออกนอดี
ใหญ่นอใหญ่แล้วก็รสชาติกินจนเบิดว่าหันบ่มีความแบบว่าบ่ได้เผ็ดจิตจัด
เผ็ดบ่
พอดีกินแม่ กินสดก็ได้ลวกก็คือสิพอดีหวานรวยๆเลย
แม่นต้องหวานแน่นอน
ครับแม่ขายยังไงครับพี่น้องสนใจอยากซื้อนำเริ่มต้นที่ราคาจากบาทครับ
อ่า เริ่มต้นที่อ่าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนี่มีสิบหลุมปลูก
สิบหลุมปลูก
แม่น
โอ
พร้อม้ค่าส่ง ถ้าหนึ่งพันบาทกับยี่สิบสองหลุมปลูก
ครับผมหลุมหนึ่งมีจากต้นแม่
อ่า หลุมหนึ่งมีประมาณสองต้นค่ะ
ต้นคูแบบนี้
จ้ะสองถึงสาม
ครับสนใจสั่งซื้อพันคาของแม่มีราคาเท่าไหร่เนี่ยก่อน
อ่าเกษตรแดงใหญ่นี่กองเล็กห้าร้อยบาท
ครับ
อ่าสิบหลุมปลูกพร้อมค่าส่ง
ครับ
ถ้ากองใหญ่ก็หนึ่งพันบาท อ่ายี่สิบสองหลุมปลูก อ่า บวกค่าขนส่งแล้ว
ครับ
จ้ะประมาณ
ส่งฟรี
แม่นจ้ะ
ครับผม เบิดเท่านี้
หมดเท่านี้
คันอยากได้ยกก่อขี่รถเขามาเอาได้บ่
อ่ายกก่อนี่ถ้าค่าพันยักษ์ ตอนนี้เฮายังมีอยู่แต่ว่ามีบ่หลาย
ครับ
อ่าก่อหนึ่งก็ เฮาเอาตามความเป็นจริงก็ ก่อละประมาณอยู่ที่พันน้อยๆเนี่ยค่ะ
พันน้อยๆ
แม่น
สำหรับคาพันยักษ์
แม่นจ้ะ
ครับลำใหญ่ๆ
ลำใหญ่ๆอวบๆจ้ะ
ราคาก่อละพันน้อยๆ ครับก่อหนึ่งได้ประมาณจักหลุมเนี่ย
ก่อหนึ่งได้ประมาณสามสิบหลุม
พาดมันคุ้มเนี่ยนี่ครับ
แม่อยากให้แม่อยากให้ค่าพันธุ์นี่มันมันแพร่ขยายให้คนมีหลายๆ
ครับ
แล้วแม่ก็สิได้ทั้งเงินทั้งบุญน่ะนะ
บู๊สุดยอดเลยผมอยากได้ไปปลูกน้ำได้แม่เพราะว่าเห็นแล้วมันใหญ่อีหลี
<laughs> เดี๋ยว แม่น
เสียอย่างเดียว
มันเป็นหยัง
บ่ได้ชิมรสชาติอยู่เลยว่ามันแซ่บกว่ากันบ่
เออซิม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 เนาะ
ครับ
มาเอามาซิม
ใส่ คาสายพันธุ์ยักษ์เด้อครับเด้อพี่น้อง หัวเขาใหญ่บ่แม่
หัวใหญ่
หัวใหญ่ลำปาดหัวใหญ่อีหลี
หัวใหญ่
อืมหัวใหญ่มีรสชาติหอมกับบ่ถือว่าคักนะครับเนาะซิมไม่ได้แม่เด้อ
ซิมเลยซิมเลย
ครับปกติเฮาสับหนอขายนี่ได้ได้สับค่าด่างยักษ์นำบ่แม่
บ่เพราะว่ามันบ่พอพันธุ์เพิ่น
อ๋อแต่พันธุ์ก็บ่พอขายแล้ว
สายพันธุ์บ่พอแม่น แต่ว่า
อุ๊ยกรอบแฮง
ถ้าถ้าสิให้ดีเด้อน้องนดหน้าฝนมาที่นี่
ครับแม่ ครับ
หนอมันเพียงเพีย
อืม ครับ
เผ็ดแห้งบ่
รสชาติเผ็ดซ้ำกันแต่ว่าหอมไหม
มันหอมมันบ่
ครับหอมคา
แม่ว่าน่า
อืม
อนาคตน่าจะมีน้ำหอมกินคาเด้เนาะ
นั่นแหละเนาะ
เนาะ
มันแม่นนี้ว่าน้ำหอมกินคา
<laughs> มันออกหอมอ่อนๆดอกมัน
เขาไม่ได้ว่าหอมทุกคนเนี่ยเขาคิ้วคาที่ว่าทุกคน
<laughs> ดอกมันเลย
ครับ อืม โอ้ถือว่าแซ่บเด้อนี่แม่ แม่แม่เคยกินจักเทื่อไปเนี่ย
กิน
ครับ มันเผ็ดหน่อยกว่าเด้ผมว่า เนาะ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวผมลองชิมโคนมันเบิ่งก่อนอันนี้มาชิมรสชาติกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับข่ายักษ์ ข่าด่างยักษ์พะนะแม่เพิ่นว่า
มันออกหวานนี่น้องน็อตเวลามันมันออกหวานตัว
มันออกหวานหลายกว่านะครับอันนี้โคนมัน อืม หวานหวานกว่าอีหลี เห็นได้ชัดเลยว่าหวานกว่า
ส่วนมันข้นมันข้นอ้วนแหละเนาะ
อืมอวบอวบเอ้า
แม่นอวบอวบอวบ
เสียอย่างเดียว
อืม
ลืมคูกจืดออกมันแหย่ ก็ดีวะ
แต่ว่าล่ำแบบนี้ออกหวานเลยล่ะยำคืออ้อยนี่
บ้าครับ
ชั่วชั่วชั่วแม่น
อืม
ล่ำแบบนี้
รสชาตินี่บ่ลวกก็ได้
ตัดยำมึงอะ
นะครับ แม่เนาะแม่เนาะ
ฮะ
อืม
ถ้าไม่มีติตัด ยำมาเลยวะ
ครับผมเอ้าเพื่อพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจพันธุ์ข่านะแม่ สนใจติดต่อที่ช่องทางใดได้เนี่ยครับแม่
อ่า YouTube
ครับ
จินอ่าจินตนาโคตมะ
ใน YouTube ก็ได้
นั่นแล้วก็ Facebook ก็ ชื่อเดียวกัน
จินตนาโคตมะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ add ไลน์เบอร์นะ อ่าศูนย์เก้าเจ็ด สามสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเก้า
ครับ ครับผม add ไลน์ก็ได้
add ไลน์ก็ได้
โทรได้ป่ะแม่
โทรก็ได้
โทรมาก็ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่น
หอยบ่นอนบ่ยามมื้อแลง
นอนอยู่แต่ว่าสิลุกมาหลับ
<laughs> ลุกตื่นมาเอาเงินมาเป็นตาค้านนี่นะแม่เนาะ
แม่นบ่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 
โอ้สุดยอดแห้งเด้อครับเด้อพี่น้องครับการปลูกข้าวก็บ่มีหยังซับซ้อนนะแม่เนาะ
บ่
การบำรุงก็ บ่ได้ถามเรื่องการบำรุงหลายเพราะว่ามันก็บ่มีหยังยากก็แค่เอาอันพรวนดินให้เขาแล้วก็ห้อยขี้งัว
แม่น จ้ะ
รดน้ำอาทิตย์ละเทื่อ
รดน้ำอาทิตย์ละเทื่อ
บัดนี้การเตรียมแปลงก็ขุดเฮ็ดให้มันเป็นโพนขึ้น
แม่นจ้ะ
ยกคู่ให้ขึ้นจักหน่อยคือปลูกมันนี่
แม่น
กันน้ำท่วมเงา
กันน้ำหน้าฝน
ครับ
ให้เขาไหลสะดวกนะ
ครับผม แค่นี้
แค่นี้ล่ะ
ครับมีแค่นี้เลยสำหรับการปลูกข่า
จ้ะ
โรคแมลงบ่มี
บ่มี
บ่ได้มาฉีด
บ่
ครับผมนี่
ก็เขาก็ให้เขากินน้ำแน่นี่
ครับ อืม แม่งกินใบก็ปล่อยไปเลย
แม่น
เดี๋ยวก็เศร้าเองนะครับนั่นแม่เนาะ
แม่น
สุดยอดเลยเอ้าแม่สุดท้ายนี่มีหยังสิฝากหาพี่น้องเกษตรกรผู้อยากปลูกข่าบ่แม่ครับเนาะ
เอ่อฝากหา อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรมานะคะ
ครับ
เอ่อ ถึงเวลาแล้วที่ต้องปลูกเพราะว่าหน้านี้หน่อมันหลายคือเห็นนี่แหละค่ะ
ครับ
ถ้ามาซื้ออยู่สวนก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบพิเศษ
ครับ
สำหรับลูกค้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจังซี่นะเพราะว่า หน่อมันหลายแห้ง
ครับผม
มันติดไปนำนะ
เขาออกนอหลาย
แม่น
จากเข้ามาก่อนแล้วซ้ำนั่นซ้ำนี่บัดพอมาหอดช่วงนี้นอมันออกมา
แม่นเป็นสองเท่า
ครับผม
ลูกค้าสิได้ คุณภาพมากที่สุดก็คือหน้านี่ล่ะ
โอ้ครับครับครับเบื้องต้นนี่ที่หลายพี่น้องครับ
นั่นแล้ว
จักสองเท่าบ่สองเท่าก็เบิ่งตามที่แม่เพิ่นว่านะครับที่แดงๆมาใหม่ๆนี่ขึ้นนอใหม่เห็นออกนี่ครับ
แม่น
แม่นเบิดเลย
แม่น
ออกนอดีแห้งนะแม่เนาะ
แม่นแม่นออกหน่อดี
นี่ครับยิ่งพี่น้อง
หน่อใหญ่อวบพร้อมเด้
ถ้าผู้ใดปลูกหลายๆซับนอขายนี่โอ้หลายแห้งนะแม่เนาะ
แม่น
ครับผมได้ซับเรื่อยๆเลยนะครับเอ้าโอเคครับแม่นายครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ แนวทางความรู้
จ้าสวัสดีจ้า
เรื่องการปลูกข่าขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการมาจนฮอดช่วงท้ายด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันไหมในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
จ้าสวัสดีค่ะ